ไร้เงาไปเรียนทำไมจบด็อกเตอร์ เปิดคฤหาสน์ทับทิมอัญรินทร์ออกโรงเคลียร์ชัด หลังคว้าป.เอก คิดภาพวิวาห์หวานใจคนใหม่ ทับทิมอัญรินทร์เธอคนนี้ไม่ใช่แค่นักแสดงที่มากความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่เธอนั้นเรียกว่าเก่งรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนที่เรียนเก่ง มีความสามารถเต้นรำได้อย่างงดงามและที่สำคัญ เธอนั้นยังเคยเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองอีกด้วย ซึ่งนอกจากที่เธอจะมีผลงานทางด้านวงการบันเทิง ได้ติดตามกันอยู่ตลอดแล้ว เธอยังเป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญในด้านการเรียนเอามากๆ เพราะว่าในขณะที่เธอมีผลงานอยู่นั้นเธอก็เรียนไปด้วย เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวเพิ่งจะคว้าปริญญามาถึง 3 ใบ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ออกมาประกาศข่าวดีให้ทราบว่าตอนนี้เรียนจบปริญญาเอกเรียบร้อย หลายคนสงสัยว่าจบได้ยังไง เอาเวลาที่ไหนไปเรียน ต้องบอกว่าเรียนออนไลน์ล้วนๆเลยค่ะ เพราะตอนนั้นสมัครไปแล้ว และติดช่วงสถานการณ์พอดี บินไม่ได้ เรียนที่ฟิลิปปินส์ตอนนั้นเราดูเยอะมาก คัดเยอะมากว่าเราจะต่อที่ไหน สุดท้ายเลือกเรียนที่ฟิลิปปินส์เพราะมันอยู่ใกล้ประเทศไทย ซึ่งถ้าเดินทางไปกลับก็จะง่าย แล้วก็สะดวกต่อการที่เราจะจัดตารางเวลาเรียนได้ แล้วก็ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะมันอยู่ใกล้ แต่ปรากฏว่าพอไปสมัครแล้วกำลังจะบินไป ปิดประเทศบินไม่ได้เลย ตั้งแต่วันนั้นมา 2 ปีครึ่ง คือเรียนออนไลน์ทั้งหมดเลย สอบก็สอบออนไลน์ทั้งหมด แต่แบบนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันไม่กระทบกับงานเราเลย เนื่องจากเราสามารถทำงานได้อย่างปกติ ก็ไปเรียนในกองเอา ถ้าถ่ายเราก็จะบอกพี่ๆว่า ขอเวลาสัก 2 ชั่วโมงนะคะ พรีเซนต์งานจัดเบรกให้ไปถ่ายคนอื่นก่อน เรื่องความรักตอนนี้มีบ้างค่ะ มีเป็นกำลังใจ ณ ตอนนี้มีความสุขดีนะคะ คนนี้แม่ไม่ค่อยมีอะไรบอกนะ คุยมาสักระยะหนึ่ง แต่ช่วงที่เป็นช่วงทับทิมให้ความสำคัญกับเรื่องงาน เราก็เลยไม่ได้มาคิดอะไรเรื่องนี้มากกว่า มันผ่านระยะเวลามาเท่าไหร่แล้วนะ ก็ปล่อยให้มันไปตามเวลา เหมือนเราเพิ่งได้ทำงานเต็มที่ เพราะเพิ่งเรียนจบอย่างที่ตั้งใจด้วยค่ะ ถ้าถามว่าอยากแต่งงานไหม ก็อยากนะคะ เพราะว่ามันเป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคน แต่เพื่อนจะบอกว่าคอยดูนะ เดี๋ยวจะแต่งก่อนคนแรก แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งเลยค่ะ ทางแอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับสาวทับทิมด้วยนะคะ